ไม่เกี่ยวมามีที่เบรกไหมมามี
มีที่เบรกต้าเบรกเป็นไหม
มี
ไหนเบรกเป็นไหม เบรกยังไง
เมื่อกี้ตั้งกำลัง เดินมา เวลาตักก็ เรามาจากเบรกมาจากตรงนี้เลย
เอาเหรอโอเค
เราขี่ไปฝั่งโน้นหน่อย
ต้าเบรกยังไงไหนเบรกให้หมาม่าดู บีบข้างเดียวก็พอบีบสองข้างพร้อมกัน บีบสองข้างพร้อมกันอย่างนี้ใช่บีบสองข้างพร้อมกันโอเค อ่ะไปเลยโก้
ป๊าป๊า
Go
วาต้ามันแบน
ไม่แบน
มันขี่สโลว์พี่
ไม่ล่าต้าต้องปั่นแรงๆไงอ่ะไถไปแรงๆก่อน one two go
เนี่ยมันโล
มันไม่ slowly
เนี่ย นี่แค่จับกัน
ไหนดูสิ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ยางมันเต็มมากเลย
อ๋อมันแบนเหรอ
เออเต็ม
ไม่แบนหรอก
ตรงเนี้ยมัน
มันแอนเนาะ มันแอนเลยเหรอ อ๋อแล้วต้องทำยังไงอะ
ป๊าปี้ฝึกลมให้หน่อย นิดเดียว
ฮะ
ตรงนี้นิดเดียว ป๊าปี้จับตู้ฟี่
โอ้นิดเดียวจริงๆด้วย
ป๊าปี้ไปเอาที่ฝึกอย่าไปเอาที่ฝึกลมให้ ฝึกยัง
ยัง
ฝึก ปาปีมันมีที่เอาลมออกมาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
มีนาฬิกาอยู่ตรงนี้ด้วยทำไมปาปี
เอาปั๊มได้แล้ว
เดี๋ยวถ้าทำเอง ค่ะ
ยัง
เดี๋ยวต้องจับข้างหลังดูก่อนว่าแปดด้วยไหม แปดด้วยข้างหลังปาปี
โอเค
ปาปี นี่นะคุยกับตากัน นี่ข้างหลังเขาเป็น
โอเค
ต้องคุยระยะเผาขนระยะประชิดขนาดนี้ กิจกรรมวันหยุดพ่อแม่ลูก พาลูกขี่จักรยาน ขี่ของตัวเองได้ยังป๊าป๊าสูงให้แล้ว อ๋อไปเร็วฉิว
เมื่อกี้มันไม่ได้เพราะว่ามันตกได้ค่ะ
อ๋อลมไม่พอ เลยไม่ได้ใช่ไหม
มันใช้แบบเยอะเลยไม่มีลม
อ๋อเวลาไม่มีลมมันใช้แรงเยอะใช่ไหม
ใช่
เวลา จักรยานไม่มีลมมันออกแรงเยอะใช่ไหมต้าไม่มีแรงใช่ไหม
ไปสบายเลยนะ ไปสบายเลยใช่ไหม
ขี่ง่ายขึ้นเยอะเลยใช่ไหม ขี่ง่ายไหม
มันมีขี่
อ่ะปะ ต้าจะได้ขี่เก่งๆ
มีเด็กกัน
ทำไมอ่ะ
เด็กมาจากตรงนี้สิ
ทำไมเอามาจากตรงนี้
เด็ก
เอามาจากตรงนี้แล้วยังไงต่อ
มามีเดี๋ยวต้าตัดเป็นอาเทียแล้วต้าขี่อันนี้เองของมาม่า
ใช่ถ้าเกิดต้าเป็นอาเฮียต้าก็ขี่อันนี้ได้ แต่ตอนนี้ต้ายังขี่ปั่นไม่ครบไม่ขายังไม่ถึงเลย ขายังไม่ถึงที่ปั่นเลยเนี่ย เดี๋ยวรอต้าโตออกจากไข่ไดโนเสาร์ก่อนนะ
ต้ายืนบนที่ถีบได้
อ๋อโอเคไปเลย เป็นเซอร์เคิลเลย
พอไปครับมีน้ำอยู่ข้างในวี เราก็ วางตาตัวอะไรกับป่าป่า
ดูอะไรอ่ะ
ตัวอะไร
เมาขี่เหรอ
มาฟรีเอาเปิดนะทรีเราเปิด วีเราก็กินนะ
เปิดลิฟต์แล้วกินน้ำเหรอ
อ๋อเมาคลีใช่เวลาเมาคลีหิวน้ำใช่ไหมก็จะเอาลิฟต์ลงมาลุบแล้วก็กินน้ำใช่ไหม แบบไหนทำท่าหน่อย
ปะ เรามาขี่กัน แล้วเดี๋ยวได้ขี่เก่งๆแล้วเราไปขี่
ตอนนี้ได้อีกละ
อะไรนะ
เดี๋ยวต้องจับตัวว่ากัน
หมดแรงหรือยัง กิจกรรมวันหยุดปีใหม่ของเรา ขึ้นอยู่กับ ไอ้แสบนะคะว่าจะให้ความร่วมมือหรือเปล่า อ่ะบาย
วันนี้มันสตาร์ทแล้วมันเจ็บขาไม่เอาก็อยาก ขี่สีเป็นมามีสีขีดอันนี้
โอเค go up to you
Bye bye bicycle.
ไปเอา balance bike ชอบ balance bike มากกว่า ขี่ง่ายคล่องตัว นี่วันนี้ขี่จักรยานเยอะสุดแล้วนั้นเนี่ยตั้งแต่ถอยมันมาเนี่ย อ่ะพี่ก้า bye bye ครับ
บายบาย
bye bye กิจกรรม
แต่อยากขี่อยู่
ก็ยังอยากขี่อยู่ใช่แต่ไม่เป็นไรเรา bye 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 จักรยานก่อน
ไม่
bye bye จักรยานสีเล็กก่อนแล้วเดี๋ยวต้าจะขี่
ทำไม
balance bike แล้วครับ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ bye bye
บายบายสีเว
bye bye สีเล็กโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ไหนบอกสิเจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับ bye bye ครับ
บายบายครับ
bye bye ครับไหนเอาไหนบอกมือใหม่ bye bye ครับ
บายบายครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
เจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
Bye bye.